สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์หลินสิรินธรเกร่งไม่เกรงใจใคร สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเซลล์หลินสิรินธรอีกแล้วนะคะ กับช่อง MG ตี๋จัดหนักวันนี้นะคะหลินก็จะพามาดูเจ้ากระบะพันแกร่งแบบไม่เกรงใจใครกับ MG Extender คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้มีออปชั่นให้บ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ และสำหรับเจ้า MG Extender คันนี้นะคะ สี่ ประตูออโต้ของเราบอกเลยเลยว่าราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมาพร้อมกับขุมกำลัง สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ประหยัดถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ และเจ้า Extender คันนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าเราติดตั้งโช้คฝากระโปรงหน้ามาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยค่ะ ในการติดตั้งเพิ่มนะคะ ซึ่งมันสะดวกสบายมากเลยค่ะ และด้านหน้าของเจ้ากระบะ Extender คันนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าด้านหน้าจะเห็นได้ชัดเลยว่ามาพร้อมกับโครเมียมแต่งหรูมากแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ตัวนี้คือขับไปไหนบอกก่อนเลยว่าเด่นแน่นอนค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็แบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector ให้นะคะ ถือว่ามาพร้อมครบเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็ในส่วนถัดมานะคะ ที่ลูกค้าเห็นนะนี่ล้อนะคะ บอกเลยว่าล้อขอบ สิบแปด นะคะ มาจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนถอนด้านข้างลูกค้าจะเห็นนะคะ มีบันไดข้างมาพร้อมเราแต่งมาให้ คือต้องบอกก่อนเลยว่ามาครบกันเลยทีเดียว ส่วนตรงข้างนี้ที่ลูกค้าเห็นบอกก่อนว่าเป็นสติกเกอร์ลายพรางที่ลูกค้าขอมา และทางเราก็จัดให้เลยแบบสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะที่ลูกค้าเห็นนะตอนนี้นะ ก็คือท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้พร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยกับราคาเท่านี้แล้วเป็น สี่ ประตูออโต้บอกเลยว่าคุ้มมากค่ะลูกค้าค่ะสุดยอด และตอนนี้นะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าข้างในเจ้า MG Extender คันนี้นะคะ ตกแต่งมาแบบไหน สวยหรูขนาดไหนค่ะ มาดูกันได้เลย นี่ ขออนุญาตขึ้นก่อนนะคะ เรามาดูภายในคันนี้กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ เรามีพร้อมปุ่ม Push Start มาให้ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้ แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่มากเอาไปเลย สิบ นิ้ว แล้วก็มาพร้อมแอร์ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตกแต่งภายในที่ลูกค้าเห็นก็คือเป็นแบบ two-tone สีน้ำตาลดำ ถือว่าราคาเท่านี้ไม่พอนะคะ มาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ถามว่าราคาเท่านี้เพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ และโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเจ้า Xtender คันนี้ รับทันทีส่วนลดมูลค่า หนึ่งแสน บาท หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ให้กับช่อง MG ตี๋จัดหนัก และสำหรับวันนี้หลินขออนุญาตไปส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย